สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดภูมโนรมย์จังหวัดมุกดาหารเมืองไทยนะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสค่ะ พอดีว่างเนาะ ก็เลยพ่อน้องไอรินว่างก็เลยพาขึ้นมาไหว้พระที่วัดภูมโนรมย์เนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆดูวิวสวยๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะแดดแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเนาะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาตรงเนี้ยนานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆเนาะ ก็ไม่ค่อยจะได้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวตรงทางนู้นเนาะ นี่นะคะก็เป็นตรงนู้นจะเป็นฝั่งแม่น้ำโขงเนาะ จะมองเห็นนู่นเมืองสะหวันนะเขตเนาะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นเมืองมุกเนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้เนาะนะคะ เขาก็จะมีองค์พญานาคด้วยเนาะ ก็จะอยู่ตรงโซนนู้นนะคะ เป็นแบบตอนกลางวันเนาะ แดดมันร้อนมาก แต่ว่าว่างตอนนี้เนาะ <laughs> ก็เลยพาพี่ๆมาดูช่วงนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดู ความจริงมีเยอะๆเลยนะคะ อยู่ข้างในก็จะมีเยอะๆเลยนะ แดดแรงมากเหมือนกันนะคะ มองไม่เห็นตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเงาแดดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำให้ถ่ายรูปถ่ายแบบเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีคนขึ้นมาถ่ายรูปเป็นประจำเลย แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด ไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่ค่ะ นั่น น้องไอรินก็มาด้วยนะคะ แต่ว่าน้องไอรินหลับอยู่บนรถกับพ่อเนาะ <laughs> ก้อยก็เลยแวะลงมาถ่ายรูปให้พี่ๆดูนะคะ พระใหญ่ มีเพื่อนด้วยนะคะ นี่น้องเนียนค่ะ สาว สปป.ลาวเหมือนกันเนาะ ค่ะ พาเพื่อนมาด้วย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคนะคะ ก็เดินดูแถวๆนี้ ฮะ ลงได้บ่นี่ ว้าว
ทางไปเลย ทางนี้
ฮะ อันนี้ไปใส่ อันนี้ห้องน้ำ <laughs> ทุกคนคะเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่าทางนั้นไปไหนก็พอดีเห็นป้ายบอกว่าไปห้องน้ำน้องเนียนนึกว่าไปดู
ทำไมทางเยอะอย่างเงี้ย ทางนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ถ่ายได้ทุก
นู้นก็จะเป็นจุดชมวิว ขึ้นไปชมวิวตรงนู้นก็ได้ค่ะ น้องเนียนเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะ เฮ้ย มีตัวอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ๋อ สวยงามอันตรงนี้มีน้ำเหรอ ฮะ ตรงนี้มีน้ำไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน อะไร พลาน นี่น้องนะ ขอถ่ายตรงนี้หน่อยนะ ขอถ่ายตรงนี้หน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นน้ำตกหรือเปล่าคะ เนี่ยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ฝนตก อันนี้เป็นน้ำฝนเนาะ น้ำก็จะสีเหลืองๆหน่อย ไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ น้องเนียนกำลังถ่ายรูป น้องเนียนกำลังตื่นเต้นกับการมา <laughs> เพราะว่าไม่เคยมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพระลานหิน เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ไปดูพญานาคกัน
<laughs> ไปดูพญานาค แล้วค่อยมาดูพระใหญ่เนาะ ตรงนู้นจะมีพระใหญ่ด้วยนะคะทุกคน พระใหญ่คือสวยมากอะเหนื่อย เดินขึ้นเขา วันนี้พามาลุยเขา ยังไม่ถึงเลยนะคะพญานาค กำลังเหนื่อยนู่นตรงนู้นคือทางไปก็จะเป็นแบบนั้นนะ ต้องทางไปพญานาค เดินเหนื่อยอยู่เหมือนกัน <laughs> นี่นะคะนี่ก็จะเป็นทางเดินไป ตรง องค์พญานาคเนาะก็จะให้เอาเหรียญนะ เคาะตรงระฆังปิ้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 ง <laughs> แต่ว่า ก็ไม่มีเหรียญ <laughs> ก็เลยไม่ได้เคาะคือส่วนมากคนที่มาก็จะ เอาเหรียญเคาะตรงระฆังนี้นะคะ ปิ้งปิ้งปิ้งมันจะเสียงมีเสียงดังปิ้งปิ้ง นี่นะสวยมากเลย ไป เป็นป่า คนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ก่อนคนเยอะมากตอนช่วงแบบปีใหม่อย่างน่ะคนจะเยอะเยอะ ถ้าค่อยแน่ นี่นะคะก็จะเอาผ้า ไม่เขาจะเอาแต่ผ้าแดงจะมาผูกใช้ต้นไม้ ถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว อุ้ยตกขุม หาหน่อไม้บ่ <laughs> หาหน่อไม้บ่ <laughs> มีหน่อไม้ด้วยนี่ <laughs> หุ้ยหน่อไม้ขาวขาว เหนื่อยพอสมควร <laughs> กว่าจะเดินมาถึง ฮะทางนี้นะทางนี้ ด้านหน้านี่ เหงื่อแตก น้องไอรินหลับ เดินมาถึงแล้วค่ะ พญานาคนะคะ สวย สวยมากเลย นี่นะคะทุกคนที่มาก็จะ เขียนชื่อลงในผ้าแดงแบบนี้แล้วก็มามัดตาม ต้นไม้หรือว่าอะไรที่เป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ องค์พญานาคสวยมากเลย เนี่ยนะคะ องค์พญานาคก็จะถ่ายให้ดูได้แค่ประมาณนี้นะคะ จะตกไหมเนี่ย นี่ สวยงามมาก นี่มุมนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าพี่ๆคนไหนมาจังหวัดมุกดาหารอย่าพลาดมาเที่ยวที่นี่นะคะ เห็นกันไหม เห็นกันไหมคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ตกตกตก ร้อน ปะ นี่นะคะ พญานาค ก็จะเป็นองค์พญานาคเนาะเขาก็จะให้ลอดตรงใต้ท้องพญานาคตั้งแต่หัวจน อุ้ยพูดผิดตั้งแต่หางจนถึงหัวเนาะเขาเรียกว่าหัว <laughs> ตั้งแต่หัวมาถึงหาง <laughs> พูดผิด ตั้งแต่หางไปถึงหัว
สิรอดเป็นแม้แต่หัวถึงหางอ่ะ
ฮะ นี่ร้อน วันนี้มีเพื่อน เดี๋ยว
ค่ะไปร้อนเลย
เราไป ลอดตรง ใต้ท้องพญานาคกันนะคะ เดี๋ยวจะพาลอด ท้องพญานาคเนาะ ลอดตรงไหนเนี่ย ร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นดินขรุขระหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นพลานหินแล้วเดินโดนน้ำเซาะเนาะ เขากำลัง ถ่ายรูป <laughs> ฮี่สวยมากเลย พญานาคสวยสวย
ทันบ่อยู่นี่
ฮะ
ถ่ายรูปทันบ่
ถ่ายรูป เนียนอยากถ่ายรูป เนียน <laughs> เนียน เนียนกิ๊บ ก็ลอดมาหนึ่งซ่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซ่องที่สอง ก็ นี่ ซ่องที่สองแล้ว ขออนุญาตจับนะคะ นี่
ที่อาศัยอยู่ใกล้กับวัด พญานาค
อันนี้
เดี๋ยวเราไปหาคนที่เคยเห็นพญานาคแล้วก็สอบถามกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ช่องที่เท่าไหร่ 4 จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้
ของยังไม่โตอ่ะ
ไหน ตกไหม ไอ้ ก้อยจำไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ก้อยรอดมา <laughs> กี่ช่องแล้วน่าจะประมาณ3 4
หาแล้วค่ะ
5แล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครจะมาที่นี่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะคะรองเท้าส้นสูงนี่ เดินไม่ได้เดินไม่ค่อยถนัดเนาะ อ้าว ก็ ช่วงนี้หน้าฝน ต้นไม้ขึ้นเร็วนิดนึงนะรอดมาถึง น่าจะประมาณช่องที่5ที่6แล้วนะ ก็จะเป็น ประมาณแบบนี้
ถึงนี้แล้วไงชัว
สุดท้ายแล้ว นี่นะคะ พญานาคสวยงาม นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันพระใหญ่นะคะ ก็ อันดับแรกก็เลย มาตรงที่พญานาคก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะพาไปดู พระใหญ่กันนะคะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ คือมีจุดชมวิวหลายจุดมาก ก็ประมาณ 2-3 จุดเนาะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นไปตรงนู้นก็จะมองเห็น ตรงนู้นแม่น้ำโขงเลยเนาะ มีคนมาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าก็จะพาทุกคนมาไปไหว้พระใหญ่เนาะ วันนี้คงไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเวลาน้อยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่วันนี้พาพี่ๆมาดูวิวมาดูที่เที่ยวของจังหวัดมุกดาหารเนาะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าวัดภูมโนรมเนาะ เป็นที่เที่ยวของจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ